สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวัน เหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดดีไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่าง ได้เลยนะครับ มากันที่เรื่องแรกนะครับก็เกี่ยวข้องกับอาการบาดเจ็บของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับที่ตอนนี้ก็ ดูแล้วเนี่ยน่าจะดีขึ้นตามลำดับแบบเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยเองนะฮะกับสื่อล่าสุดนะครับเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บนะฮะ ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าก็สภาพร่างกายดีขึ้นมากครับแล้วก็พร้อมที่จะ มาเป็นตัวเลือกในเกมที่จะพบกับสกอตแลนด์แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่แฮร์รี่แม็กไกวร์บอกมานะครับก็จะทำให้ส่งผลดีทั้งในทีมชาติด้วยนะครับแล้วก็ในระดับสโมสรด้วยนะครับเพราะว่า เราทราบกันดีครับว่าแม็กไกวร์เนี่ย ได้รับบาดเจ็บนะฮะแล้วก็หายไปเลยนะครับในช่วงท้ายซีซั่น คือแมนยูเรียกใช้ไม่ได้นั่นแหละนะครับการกลับมาก็ถือว่าเป็นเรื่องดีก็หวังว่า จะไม่ได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมนะฮะจากทีมชาติหรือว่าไป เจ็บซ้ำรอยเดิมนะฮะก็โอเคนะครับนี่คือเรื่องราวของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับ ส่วนเรื่องราวของลินการ์ดกันหน่อยนะครับตลาดซื้อขายนักเตะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับเรื่องแรกนะครับ ลินการ์ดนะฮะตามรายงานจากเดลี่เมลนะครับเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าลินการ์ดมีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมใช่ไหมครับ กับทางเวสต์แฮมแล้วก็อีกหลายทีมเลยในอังกฤษนะฮะ ซึ่งมันมีกระแสข่าวออกมาเพิ่มเติมนะว่า เปแอสเช ก็สนใจเหมือนกันนะครับ ตามรายงานจากเดลี่เมลเนี่ย เขาบอกว่าโอเล่เนี่ยยังคงติดตามผลงานหรือว่ารอดูผลงานของลินการ์ดอยู่นะครับ แล้วก็ในช่วงที่ลินการ์ดเนี่ยไปโชว์ฟอร์มกับทางเวสต์แฮมเนี่ย โอเล่เองก็พอใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ทำให้ในช่วงซัมเมอร์เนี้ย โอเล่เองก็ยังไม่สามารถตัดสินใจได้นะฮะว่าจะให้ลินการ์ดย้ายทีมขายลินการ์ดหรือว่า จะให้อยู่กับทีมต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสเหมือนกันที่ลินการ์ดจะอยู่กับทีมต่อไปนะฮะแล้วก็ได้รับสัญญาฉบับใหม่ด้วยแต่ว่าอาจจะต้องรอดู ฟอร์มการเล่นของลินการ์ดอีกสักครั้งหนึ่ง ในช่วงพรีซีซั่นนะครับถ้าเกิดในช่วงพรีซีซั่นยังไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้เนี่ยก็ตามระเบียบนะครับก็คือต้องมีการปล่อยออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์นะครับ ซึ่งตอนนี้ทั้งนักเตะทั้งเอเย่นแล้วก็ทั้งสโมสรรวมทั้งโอเล่ด้วยเนี่ยก็กำลังทำการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตอยู่กำลังพูดคุยกันอยู่ว่าจะมีอนาคตอย่างไรนะครับ ซึ่งก็อย่างที่ว่ากันไปครับว่าโอกาสลินการ์ดเนี่ยที่จะอยู่แล้วก็ย้ายเนี่ยพอๆกันครับ ห้าสิบ ห้าสิบ นะฮะ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของจาดอนซานโชนะครับ โรมาโน่นะครับออกมาการันตีเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับโรมาโน่เป็นนักข่าวชื่อดังนะครับเขาก็บอกว่า เอ่อดีลของจาดอนซานโชเนี่ยมันจะไม่ยืดเยื้อเหมือนกับซัมเมอร์ก่อนนะครับสำหรับซัมเมอร์นี้นะดีลซานโชจะไม่ยืดเยื้อแน่นอนนะครับแล้วก็จะเป็นการเจรจาที่รวดเร็วมากกว่าซัมเมอร์ก่อนนะครับซึ่งตอนนี้มีการเจรจามาหลายสัปดาห์แล้วแล้วก็น่าจะได้บทสรุปในเร็วๆนี้นะครับแต่ว่าซัมเมอร์ก่อนเนี่ยมันยืดเยื้อจริงๆนะก็คือแบบใช้เวลาจนแบบท้ายซีซั่นก็ยังไม่ได้คำตอบอีกนะฮะจนมาณปัจจุบันนี้ก็ค้างคากันอยู่นะครับแต่ถ้านับเป็นซัมเมอร์ซัมเมอร์เนี่ยน่าจะเร็วกว่าซัมเมอร์ก่อนนะครับนั่นคือสิ่งที่โรมาโน่ บอกมานะครับ แล้วก็เรื่องราวของเคเรนทิปเปียนะครับซึ่ง Manchester United เนี่ยมีการยื่นข้อเสนอก้อนแรกให้กับแอตมาดริดแล้วนะครับในการคว้าตัวเคเรนทิปเปียนะครับซึ่งเราทราบกันดีว่าเป็นข้อเสนอที่โดนบอกปัดไปนะครับซึ่งข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบการเจรจาอย่างเป็นทางการนะครับแมนยูไม่ได้ยื่นไปอย่างเป็นทางการนะครับเป็นการเข้าไปต่อรองราคาค่าตัวเฉยๆเข้าไปพูดคุยกันเฉยๆนะครับ ซึ่งทางแมนยูกำลังพูดคุยกับแอตมาดริดอยู่นะครับแต่ว่าแอตมาดริดเนี่ยก็แจ้งชัดเจนนะครับว่าพวกเขาเนี่ยต้องการค่าตัวสำหรับทิปเปียเนี่ย สูงถึง สี่สิบ ล้านยูโรนะฮะถ้าเกิดแมนยูต้องการแบ็คขวารายนี้นะครับแถมทั้งแมนยูก็น่าจะทราบดีนะครับว่าการยื่นไป ห้าถึงสิบ ล้านยูโรเนี่ยทางแอตมาดริดเนี่ยก็บอกปัดอยู่แล้วนะครับก็คืออาจจะเป็นการยื่นไปเพื่อ ลองเชิงดูก่อนว่าแอตมาดริดจะโอเคไหมในราคาใกล้เคียงหรือว่าในราคาแบบนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าก็เป็นการลองเชิงที่แป๊กกันไปในแทบจะทุกครั้งที่แมนยูยื่นนั่นแหละนะครับรอบแรกก็มักจะแป๊กนะครับซึ่งทิปเปียเนี่ยก็ยังไม่หมดโอกาสนะที่จะย้ายกลับมา ที่อังกฤษอีกครั้งนะครับซึ่งเจ้าตัวยินดีที่ย้ายกลับมานะแต่ว่าไม่ได้กดดันสโมสรแอตมาดริดนะฮะซึ่งทิปเปียเนี่ยก็พยายามให้เกียรติสโมสรนะครับก็อย่างที่ผมบอกกันไปว่าจริงๆแล้วทิปเปียกดดันสโมสรเรื่องของการย้ายทีมได้เพราะว่าเขาต้องการย้ายกลับมาแต่ว่าเขาจะไม่ทำแบบนั้นนะครับครอบครัวเขาก็ต้องการที่จะกลับมาอังกฤษถูกไหมครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ปล่อยเลยครับปล่อยให้สโมสรเจรจาดีกว่านะฮะนี่คือนักเตะที่ดีนะนะฮะในเรื่องของการปฏิบัติตัวนะครับซึ่งนอกจากนี้นะครับเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าความต้องการของแอตมาดริดเนี่ยก็คือไม่อยากเสียทิปเปียไปนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้เขาก็เลยมีการตั้งราคาทิปเปียไว้สูงถึงราวๆสี่สิบล้านยูโรนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าแมนยูจะยอมจ่ายในราคานี้หรือเปล่านะครับ ไซมอนสโตนนะครับของ BBC tier หนึ่งของ แมนยูแล้วก็ของวงการฟุตบอลเนี่ยนะครับก็การันตีเรื่องนี้เหมือนกันครับว่าทริปเปียเนี่ยต้องการย้ายกลับมาอังกฤษอีกครั้งต้องการย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งครอบครัวของเขาเนี่ยก็ต้องการกลับมาด้วยนะครับแต่ว่า การย้ายทีมดังกล่าวเนี่ยนะครับมันก็ยังไม่สามารถเกิดขึ้นได้ เราทราบกันดีว่าแมนยูยังไม่สามารถตกลงค่าตัวได้เลยนะครับทริปเปียร์เองก็ยังเหลือสัญญากับทางแอตมาดริดอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นดีลนี้ยังไม่คืบหน้านะครับ นักเตะสนใจแมนยูสนใจนะครับ แต่ว่าเจรจายังได้ไม่ถึงไหนเลยนะครับ ยังไม่ผ่านในเรื่องของการคุยรายละเอียดเกี่ยวกับค่าตัวต่างๆเลยนะครับ ก็ติดตามมาดูต่อไปนะครับ นี่คือสิ่งที่โรมาโน่แล้วก็ ไซมอนสโตน tier หนึ่งของ BBC นะครับ ทางฝั่งแมนยูด้วยนะครับ ก็รายงานเป็นเสียงเดียวกันว่าแมนยูจริงจังเกี่ยวกับดีลนี้นะฮะ แต่ว่าเรื่องของการย้ายทีมก็ต้องรอทั้งสองสโมสรตัดสินใจ ซึ่งนักเตะ จะรอคำตอบครับ จะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยว หรือว่าเข้ามาแทรกแซงหรือโน้มน้าว หรือว่ากดดันสโมสรแน่นอนนะครับ ก็อย่างที่ว่ากันไปครับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ส่วนเรื่องราวของทอมฮีตันนะครับ ทอมฮีตันเนี่ยล่าสุดมีรายงานออกมาแล้วนะครับว่า ทางผู้รักษาประตูตัวเก่ารายนี้ก็ผ่านการตรวจสภาพร่างกายกับแมนยูเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อย ซึ่ง ก็อาจจะนับได้ว่าเป็น นักเตะคนแรกในช่วงซัมเมอร์นี้ที่แมนยูจะประกาศนะครับอย่างเป็นทางการน่าจะเป็นในช่วงต้นเดือนหน้านะครับ ก็รายนี้ไม่พลาดนะครับ ส่วนอีกดีลหนึ่งที่น่าสนใจครับ รายงานล่าสุดจากสกายสปอร์ตเยอรมันนะครับนะก็รายงานเกี่ยวกับคิงส์ลีย์โกมองนะครับ ซึ่งนักเตะแนวรุกของบาเยิร์นรายนี้เราทราบกันนี้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นตัวเลือกสำรองของจาดอนซานโชนะครับที่แมนยูเล็งกันเอาไว้นะฮะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะฮะทางนักเตะเนี่ยมีการบอกปัดสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดเป็นที่เรียบร้อยครับ ท่ามกลางกระแสข่าวลือที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ chelsea เนี่ยกำลังให้ความสนใจอยู่นะครับ จริงๆเนี่ยโกมองเหลือสัญญากับทางบาเยิร์นอีก สอง ปีด้วยกันนะครับ ซึ่งทางสกายเยอรมันเนี่ยก็รายงานอย่างที่ผมบอกไปครับว่าโกมองเนี่ยไม่มีความสุขกับสถานการณ์ของตัวเองกับบาเยิร์นสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามองว่าทีมเนี่ยไม่ได้เห็นถึงความสำคัญของเขามากเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็อยากได้ค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นเพื่อให้อยู่ในระดับเดียวกันกับเลรอยซาเน่นะครับที่ทางบาเยิร์นเซ็นมาจากซิตี้นะครับ ซึ่งนั่นแหละคือปัญหาสำคัญเลยนะครับที่ทำให้ทางโกมองเนี่ยบอกปัดสัญญาไปนะครับ แต่ว่าสัญญา สอง ปีเนี่ยทางบาเยิร์นก็สามารถโกงราคาค่าตัวมหาศาลได้เหมือนกันนะครับในระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้แบบ เข้าขั้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์หรอกนะครับ แต่ว่ามันก็น่าจะโกงได้ในระดับแบบ ห้าสิบหกสิบ ล้านปอนด์ขึ้นไปประมาณนั้นครับ ซึ่งปลายทางเนี่ยเชื่อกันว่าน่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างที่ว่ากันไปครับว่า สอง ทีมดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็กำลังให้ความสนใจอยู่นะครับ แต่ทีนี้ครับมันมีอีกกระแสหนึ่งจากรายงานของทางเว็บไซต์โกนะครับ เว็บไซต์โกเนี่ยก็รายงานออกมานะครับว่าแมนยูเนี่ยจริงๆต้องกินแห้วแล้วนะครับ เกี่ยวกับดีลของคิงส์ลีย์โกมองนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ย ทางโยเรน เนเกสมานกุนซือคนใหม่ของบาเยิร์นเนี่ยไม่คิดที่จะขายคิงส์ลีย์โกมองออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับดูเหมือนว่านักเตะรายนี้ยังอยู่ในแผนการนำทีมของยูเรน เนเกสมานถึงแม้ว่าเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ก็ยังไม่คืบหน้านักเตะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสัญญาก็ตามนะครับ แต่ว่าเขาก็พยายามที่จะรั้งให้นักเตะรายนี้อยู่กับทีมต่อไปให้ได้นะครับ ซึ่งราคาที่เว็บไซต์โกเนี่ย มีการเคาะราคาออกมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์นะครับถ้าเกิดทีมไหนให้ความสนใจกับการคว้าตัวคิงส์ลีย์โกมองนะครับซึ่งในขณะเดียวกันบอร์ดบริหารของทางบาเยิร์นเนี่ยก็พยายามที่จะรั้งคิงส์ลีย์โกมองแบบเต็มที่ครับโดยการขยายสัญญาแหละคือสัญญาคุยกันรอบแรกรอบสองอาจจะแป๊กนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีรอบถัดไปที่จะให้เจรจาสัญญาฉบับใหม่นะนะครับบางทีเนี่ยอาจจะเป็นข่าวแบบว่าเรียกกระแสก็ได้นะครับเรียกกระแสหมายถึงอะไรครับก็คือจริงๆคิงส์ลีย์โกมองเนี่ยต้องการอยู่บาเยิร์นต่อไปแหละแต่ว่าเอาแมนยูเอา chelsea เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในข่าวเพื่อเป็นการกดดันบาเยิร์นก็ได้ว่าเออเนี่ยถ้าคุณไม่รีบต่อสัญญาผมนะผมจะย้ายไปแมนยู chelsea ทำนองนั้นนะครับซึ่งกรณีแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นเยอะมากในโลกฟุตบอลนะครับ ส่วนเรื่องราวของวารานนะครับแล้วก็รามอสครับขอรวบเป็นภาพเดียวเลยแล้วกันนะครับคือล่าสุดเนี่ยนะฮะในรายของวารานเนี่ยนะครับ ล่าสุดมีรายงานจากมาโน่คอริโนนะครับคาริโนเนี่ยเป็นนักข่าวของสเปนนะครับมีคนติดตามเนี่ยโอ้โหเป็นแสนคนครับสี่แสนคนนะใน Twitter นะครับ ก็ถือว่าชื่อดังพอสมควรเลยนะครับเขาบอกว่า Manchester United เนี่ยก็ เอ่อคือทีมที่ใกล้เคียงกับการคว้าตัว วารานมากที่สุดนะครับซึ่งเรอัล มาดริดเนี่ยก็สนใจที่จะปล่อยนักเตะรายนี้อีกด้วยนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยเรื่องของการปล่อยตัววารานเนี่ยคือมันมี ความเด่นชัดก็คือน่าจะย้ายแต่ว่าจะไปในทิศทางไหนล่ะนะฮะซึ่งตอนเนี้ยข่าวออกมาเนี่ยเท่าที่ผมตามนะก็คือน่าจะไปเปแอสเชมากกว่าน่าจะกลับฝรั่งเศสมากกว่าที่จะมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเพราะว่าเป็นการกลับบ้านด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ ทางเปแอสเชเนี่ยมันการันตีเรื่องของการประสบความสำเร็จในลีกสูงมากๆด้วยนะครับนะก็รอติดตามกันนะครับส่วนรายของรามอสเนี่ยนะฮะรายของรามอสเนี่ยล่าสุดทางเรอัล มาดริดประกาศ confirm ชัดเจนครับว่ารามอสจะอำลาทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยจะมีการจัดงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะครับที่จะเกิดขึ้นนะฮะก็อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของรามอสที่ชัดเจนซึ่งรามอสเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ยังไม่ทราบอีกแหละว่าจะไปอยู่ทีมไหนเพราะว่านอกจากแมนยูก็ยังมีเซบีย่าที่เป็นอดีตต้นสังกัดนะครับแล้วก็ เปแอสเช นะครับจริงๆเนี่ยคือรามอสมีการได้รับสัญญาฉบับใหม่แล้วนะครับแต่ว่าตกลงกันไม่ได้อีกนะครับรอบล่าสุดนะฮะที่ผมบอกไปในคลิปเมื่อเช้าว่า ทางเรอัล มาดริดพยายามเจรจาสัญญาฉบับใหม่ นะครับพยายามรั้งให้รามอสอยู่กับทีมต่อไปแต่ว่าสุดท้ายก็นั่นแหละพอเรอัล มาดริดยื่นให้มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีการการันตีว่ารามอสจะอยู่กับทีมต่อไปนะเพราะว่าผลสุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับนักเตะด้วยว่าพอใจเกี่ยวกับสัญญาไหมนะครับสุดท้ายก็ได้คำตอบว่ารามอสไม่พอใจนะครับหรือว่าตกลงค่าเหนื่อยกันไม่ได้ตกลงสัญญากันไม่ได้นู่นนี่นั่นนั่นแหละมันก็เลยทำให้ต้องมีการแยกทางกันเป็นที่เรียบร้อยประกาศ confirm นะครับนะก็โอเคประมาณนี้นะครับเรามารอลุ้นกันในดีลของรามอสด้วยนะครับแล้วก็วารานด้วยนะครับแล้วก็อีกหลายดีลที่ว่ากันไปนั่นแหละนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ